วันนี้กลับจากทำบุญที่วัดนะคะ เราก็แล่นมาเลยนะคะ แล่นมาตัดตะไคร้ให้กับคุณน้าเลยนะคะ คุณน้าเขาจะเอาตะไคร้นะคะ สักประมาณห้าโลหกโลนะคะ แล้วก็อีกร้านค้าหนึ่งก็จะประมาณสองโลนะคะ รวมกันก็จะเป็นประมาณแปดโลได้นะคะ ตอนนี้เราขุดมาแล้วค่ะทุกคน ขุดมาแล้วกองไว้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นตะไคร้ที่เราเลือกมาบางส่วนนะคะ วันนี้ร้อนมากเลยนะคะทุกคน ร้อนมาก เหงื่อออกเลย เต็มเลยนะคะ ดูแดด ท้องฟ้าแบบแจ่มใสมากเลยนะคะ ร้อนมากเลยวันนี้ เดี๋ยวทำยังไงไปตัดตะไคร้ก่อนนะคะ
วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะ ทุกคนที่เราจะต้องมาตัดตะไคร้ให้กับน้ากันนะคะ อากาศก็ร้อนร้อนนะคะ ร้อนมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนยังไงนะคะ เราก็ต้องมาตัดตะไคร้ให้กับน้ากัน อากาศจะร้อนแบบนี้นะคะ มาหลายวันแล้วนะคะ ทุกคน ซึ่งแดดจัดแล้วก็แดดจ้ามากๆเลยนะคะ ช่วงกลางวันช่วงบ่ายเนี่ยคือร้อนจนแบบว่าอยู่ในบ้านไม่ได้เลยนะคะ ต้องมาอยู่ใต้ต้นมะม่วงหรือว่ามานั่งพักเย็นๆอยู่ใต้ต้นมะม่วงที่หน้าบ้านกัน แต่ว่าแดดแรงขนาดนี้นะคะ เขาบอกว่าฝนจะตกนะคะ อีกไม่กี่วันข้างหน้า เดี๋ยวเราก็จะมาคอยดูกันนะคะ ว่าอีก สองสาม วันข้างหน้าเนี่ยฝนจะตกจริงหรือเปล่า แต่ว่าคาดว่าน่าจะตกนะคะ ทุกคน ร้อนๆแบบนี้นะคะ จะต้องขอดื่มน้ำสักหน่อยละค่ะ เพราะว่าร่างกายจะขาดน้ำไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าอากาศจะค่อนข้างร้อนมากนะคะ เราก็นั่งตัดตะไคร้ไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ นั่งอยู่ใต้ต้นกลุ่มนะคะ ลมก็ไม่ค่อยพัด ตอนแรกกะว่าตัดตะไคร้เสร็จเนี่ย เราก็จะรดน้ำตะไคร้ไปด้วยกันเลยนะคะ แต่ว่าอากาศร้อนๆแบบนี้ เพราะว่าวันนี้มาสายด้วย เนื่องจากว่าตอนเช้าไปทำบุญมานะคะ สายด้วยแล้วก็ร้อนด้วยนะคะ คาดว่าอาจจะไม่ได้รดน้ำตะไคร้นะ
เพราะว่า
ถ้าจะรดน้ำตะไคร้ตรงคันกลางนะคะ ตรงที่ต้นกลุ่มแล้วก็มองตรงไปเนี่ยก็จะเป็นกอตะไคร้หลายๆกอนะคะ ตรงนั้นน่ะจะต้องไปหิ้วน้ำจากคลองไส้ไก่
ร้อนก็ต้องดื่มน้ำนะจ๊ะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่า อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยเสียเหงื่อเยอะนะคะ ทำงานแล้วต้องเราต้องดื่มน้ำเยอะๆ เพราะว่าถ้าไม่ดื่มน้ำเนี่ย อาจจะมีอาการ จะเป็นลมได้นะคะ กระหายได้ด้วยนะคะ เราต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำที่ เป็นน้ำที่บ้านนะคะ เป็นน้ำกรอง ก็ แช่ตู้เย็นไว้ก็นำมากินที่นาด้วยนะคะ แก้กระหายได้ดีเลยนะคะ น้ำเย็น
หลังจากพักดื่มน้ำดื่มท่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มานั่งตัดตะไคร้กันต่อนะคะ ตอนนี้ก็คืบหน้าไป หลายแล้วนะคะ ตะไคร้ที่มานั่งตัดนี่คือจะเป็นตะไคร้กอที่อยู่ตรงข้ามกับต้นกลุ่ม อายุของตะไคร้นะคะ คันนี้นะคะ เขาก็จะเกือบปีแล้วนะคะ ทุกคนประมาณสัก เจ็ดแปดเดือนได้นะคะ ต้นเขาจะค่อนข้างตันแล้วก็ค่อนข้างมีน้ำหนักดีด้วย กอหนึ่งมองมองไปนะคะ อาจจะกอไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าลำต้นเขาเนี่ยจะค่อนข้างสูง ใบค่อนข้างสูงนะคะ สูงเกือบเกือบเท่าตัวของบ้านสวนไรนาเลย ลำต้นเขาจะค่อนข้างตันแล้วก็มีน้ำหนักดีนะคะทุกคน ซึ่งถ้าเป็นตะไคร้ใหม่ๆเนี่ย น้ำหนักเขาจะค่อนข้างเบา แต่ว่าถ้าเป็นตะไคร้รุ่นเนี้ยจะเป็นรุ่นแปดถึง เจ็ดแปด เดือนแล้วเนี่ยน้ำหนักเขาจะดีมากๆเลย ตัดเสร็จแล้วนะคะ ตัดรากตัดใบ ตัดแต่งให้เรียบร้อยเลยนะคะ เราก็จะนำมามัดแบบนี้เลยนะคะ มัดด้วยปอที่เราเตรียมมาจากบ้าน ก็จะเป็นตอกที่แม่เขาจักตอกไว้นะคะ จากไม้ไผ่ที่หาได้แถวๆบ้านนะคะ ก็นำมาจักตอกแล้วก็ตากแดดไว้ เป็น ท่อนยาวๆนะคะ เป็นก้านยาวๆ แล้วเราก็นำไปแช่น้ำหรือถ้าวันไหนถ้ามาตัดแล้วนะคะ ลืมเอาตอกมานะคะ เราก็จะใช้ปอกล้วยในการมัดนะคะ ตอนนี้ก็มัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวกลับบ้านกันได้เลย